เราเป็นวิญญาณ ยิงแล้วก็ยิงดิ
สวัสดีทุกคนก็ด้วยนะวันนี้เราก็จะมารับบทกับนักสืบนั่นเองนะทุกคน เพื่อนเรารับบทจะเป็นนักสืบนะเพื่อน เอ้ยอะไรอะอะไรอะ
เฮ้ยไม่ได้เป็นสักตาเลยจอมตะกะเนี่ย
เอ้ยอะไรอะไรโอ้อ้าว อ้าว
โอ๊ะโอ๊ะ
วัดโอ้โอ้ โอ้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 อะไรอะทำไมโดดท่อได้สองคนเลยอะ
ตัวที่แดงเป็น
เฮ้ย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 อะไรวะเนี่ยเฮ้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 ย โอ้ เชี่ยสองศพพัดพ่อมึงตายเลยไอ้สัตว์ ไหนดูซิ ตรวจสอบ เฮ้ยเฮ้ยรายชื่ออยู่ตรงนั้นมันอยู่ในนี่มันอยู่ในนี่มันอยู่ในนี่ โอ้โหกูสัตว์จากตัวฆาตกรแล้วที่แท้
เป็น sniper
มันอยู่ในห้องอันนั้นนะมันอยู่ในห้องเขาเรียกไงที่ทำ sabotage อะฝั่งซ้ายอะ
ตัวที่แดงเป็นตัวที่แดงเป็น
แดง
เฮ้ยแน่ใจได้
เสื้อแดงอ่ะ
ใช่เหรอแค่โดดท่ออาจจะไม่ได้ยืนยันก็ได้นะมันต้องยืนยันที่ตัวศพนู่น
น้ำเงินเป็นโจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์
ใช่ใช่แดงโจ๊กเกอร์อย่าโหวตมัน
เป็นตัวที่แดงเป็นตัวที่แดงเป็น
น้ำเงินเป็นโจ๊กนะ
sniper
ไม่ผมไม่รู้คือผมเ
อืม
หมวดแดงหมวดแดง
ห็นคนร้ายอยู่ฝั่งซ้ายเว้ย
น้ำเงินเป็นโจ๊กเกอร์สีน้ำเงินเป็นโจ๊กเกอร์ครับ
ผมเห็นคนร้ายอยู่ฝั่งซ้ายมือแหละในห้องฝั่งซ้ายมือที่จะลงไปห้องไฟฝั่งซ้ายอ่ะ
หมวดตัวสีแดงหมวดตัวสีแดงสีแดงเป็น sniper
ห้องปฏิกรณ์ที่ผมเห็น
ไอ้น้ำเงิน
หมวดสีแดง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 
ไอ้น้ำเงินถ้ากูได้เป็นฆาต
ถ้าแดงไม่ใช่ก็น้ำเงินนั่นแหละ
หมวดสีแดงหมวดสีแดง
ไม่เดียวผมเป็นวิศวก
หมวดแดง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 หมวด
รเลย
ถ้าแดงไม่ใช่คือน้ำเงินอ่ะฆ่าคนแล้วโกหก
เอ้ย ไม่โอ้ย
หมวดตัวสีแดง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 
เมาอ่ะเพื่อน
เดี๋ยว
หมวดตัวสีแดง
จบที่ผมจะลองยิงสีน้ำเงิน
น้ำเงินเป็นอะไรเพื่อน
หมวดตัวสีแดง
นะ
เออ
ลองยิงน้ำเงินดู
รอ เผื่อใช่เผื่อใช่
น้ำเงินคุณตามผมมาด้วย
อ้าวเฮ้ย เฮ้ย อ้าวสีน้ำมันกูโอ้โหชิบหายแล้วไงเอาแล้วไงเพื่อน
วิญญาณมากันได้
น้ำเงินเป็น sniper เหรอ พวกเราหนี เฮ้ยน้ำเงินเป็น sniper ป่าวะ เฮ้ยน้ำเงินเป็น sniper เหรอ ช่วยด้วย ช่วยด้วยเฮ้ยเฮ้ยอ้าว เอา เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เกือบแล้วเกือบแล้ว
น้ำเงินใช่
เฮ้ยเป็นอะไรไม่รู้อะคือมันโหด
น้ำเงินใช่จริงด้วยแหละ
เฮ้ยแล้วเมื่อกี้ลูกศรมาจากไหนวะใครเป็นกันแน่เนี่ย ใครอะสีชมพูเหรอ
ก็เป็นไม่ได้นะผมสงสัยเชียมตั้งแต่ตามเมื่อกี้แล้วเพราะว่าอยู่ดีๆ
ไม่ได้เป็น
ก็วิ่งออก
เออว่าแปลกๆอยู่
อยู่ดีๆก็ ผม
ผมไม่ได้เป็น
ผมว่าน่าจะสีชมพู
ครับ
แต่ใครโหวตผมก็ได้นะผมไม่เสียหายหรอกเพราะว่าผมเป็นนักสืบเดี๋ยวผมตรวจสอบศพให้เอาไหมล่ะ
เออโหวตสีชมพูดีกว่า
เดี๋ยวผมขอข้ามก่อนจะดูรอยเท้า
ผมสงสัยสีชมพูตั้งแต่ตาแรกแล้วเพราะว่า อยู่ดีๆสีชมพูก็โผล่มา
มันน่าสงสัยคือมันชอบยืนนิ่งอ่ะแล้วไอ้คนที่ยืนอยู่ไอ้คนที่มันยืนอยู่ในห้องปฏิกรณ์อ่ะมันจะเป็นสีอะไรนะสีชมพูไม่สีอะไรสักอย่างไอ้กูจำไม่ได้ว่ะ
อ๋อ
ให้เพื่อนตามมาตามมาตามมา ไอ้น้ำตาลเหรอ น้ำตาลมึงไม่ใช่ใช่ไหมเพื่อน มึงจะบอกมึงคือ sniper เพื่อน
มานี่เลย มานี่เลย
ไปแล้วไปหานายอำเภอ
มานี่มานี่เลย
ไปหานายอำเภอก่อน
มานี่เลย
ช่วยด้วย เอ้ยยายช่วยด้วยช่วยด้วย
เป็น
สีน้ำตาลยา น้ำตาลนายจะทำอะไรเราอ่ะเพื่อนทำอะไรเราอ่ะเพื่อน
เอ้า เนี่ย
คือกูขอไปกับสีเขียวเถอะฮะเดี๋ยวมึงยิงสองคนนะเพื่อน
เกม เกมหรือเปล่า
เดี๋ยวให้ยิงใครนะ
ทำไมเกมยังไม่จบอ่ะเหลือใคร
เกมหรือเปล่าส้มเป็นคนส้มเป็นหรือเปล่าทุกคนส้มหรือเปล่า
ไม่กูเป็นทางสืบมึงนั่นแหละเป็นหรือเปล่า
กูไม่ได้เป็นระเบิดก็
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนผมมีคำถาม เดี๋ยวผมมีคำถาม
ว่า
วิญญาณถูกกำจัดยัง
ยัง
ว่า
เกมจบแล้ว เหลือตัวเหลือช่วยกันหาวิญญาณแค่นี้เกมก็จบแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะน้ำตาลเดี๋ยวถ้าน้ำตาลเป็นไอ้วางระเบิดท่อนั่นแสดงว่าสีขาวกับสีม่วงก็
เป็นฆาตกร
ไม่ ผมมีมูลครับ สี
สีขาวน่าสงสัยว่ะ
ไม่ เหลือแค่วิญญาณเหลือแค่วิญญาณแล้วว่า sniper กับโจ๊กเกอร์ถูกโดนผมยิงแล้ว
มันเหลือสองคนนะเพื่อนมันมีฆาตกรสองคน
แค่วิญญาณ
มันมีฆาตกรสองคนเพื่อน
ขอดูหน่อย
โอ้ย มันมีฆาตกรสองคนนะไอ้น้ำตา
เอาไปทำอะไร
ไปกด4 2 3 1
ผมไม่รู้
เร็ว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 ไป
ไม่รู้
เอ้าเออเอา เฮ้ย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  เฮ้ยอุ้ยมันจะเล็งกันไหนมันอะ เฮ้ย โอ้ ว้าวว้าวมันอยู่ฝั่งนี้เว้ยว้าวว้าวว้าวเห็นแล้วเห็นแล้ว
สวัสดีครับ
โอ้ ทุกคนผมดูละ เมื่อกี้ใช่ป่ะตอน sniper ยิงผมกดที่ลูกศรศพแล้วมันชี้ไปทางขวา ขวามือที่แบบขวาล่างเลยใช่ป่ะผมเดินลงมาเจอสีขาวกำลังเดินลงมาแล้วลูกศรแบบลูกศรชี้ไปทางมันอ่ะ
เอาขาไป เอาขาไปเอาขา
เอาขาวไปเลย
ด้วยหรอ
ไปเอา เข่า ที่ขา
ไม่ใช่โดนยิงหมดแล้ว
ใช่เชื่อผมดิ
มันเป็น
รับประกันได้โดนยิงหมดแล้ว
ไม่
น้ำ
ตานี้มีสองตานี้มีฆาตกรสองบทนะ
บอกเลย
ชนะแล้วโว้ยโหแต่คนตายเยอะชิบหายเลย
ความยุติธรรม
สีส้มโคตรเก่งอ่ะ
จะไม่ทรยศตัวมันเอง ความยุติธรรมจะไม่
ก็ สำหรับคลิปนี้ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดสั่นกระดิ่งผมด้วยนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย